สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณสูตรมาครบ2ตัวล่างในชุดที่2ให้ชมกันนะครับแต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าหากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทย56โชคดีครับต่อไปเรามาเริ่มคำนวณกันดูนะครับ ชุดที่2นี้เป็นสูตรที่เข้ามางวดที่แล้ว แต่งวดนี้งวดแต่หลุดงวดก่อนเนาะ ยังไม่เคยหลุดแค่งวดเดียวแต่หลุดพร้อมกันนะดูนะ หลุดจน8ตัวแล้วยังไม่เคยหลุดนะ8ตัวยืน8ตัวแล้วยังไม่หลุดนะถ้ายืน8ตัว หลุด06งวดเดียวนะแต่งวดที่แล้วเข้ามาเข้า1นั่นเอง วันนี้ได้5 6 7 8 0 1 2 3นั่นเองนะครับ ตอนนี้เนาะ นี่ A4 แล้วก็สูตร B2 ก็หลุดยืน8ตัวแล้วก็หลุดงวดเดียว เพิ่งหลุดงวดเดียวเนาะ หลุดงวด06งวดเดียวงวดที่แล้วก็งวดที่แล้วมา91งวดนี้ได้1 2 3 4 5 7 9 0 1 3 4 5 7 9 0 B3 0 1 2 5 6 7 8 9 0 1 2 5 6 7 8 9หลุดงวด06งวดเดียวกันน้องงวดที่แล้วก็มา91นั่นเอง แล้วก็ C2 หลุด C2 งวดที่แล้วหลุดงวด06เหมือนกันเนาะ งวดที่แล้วเข้า91นะครับวันนี้ได้5 6 7 8 9 0 2 3 5 6 7 8 9 0 2 3แล้วก็ D1 D1 นี่ดีเนาะ D1 หลุดงวด06เหมือนกัน1งวดหลุดพร้อมกันเลยแล้วก็หลุดงวดเดียวกันด้วยนะหลุด1งวด หลุด1งวดทุกสูตรแล้วก็ หลุดงวดเดียวกันด้วยนะแล้วก็งวดที่แล้วเข้า91 19ได้พร้อมกันเหมือนกันนะนั่นเอง แล้วก็งวดนี้ได้4 6 7 9 0 1 2 4 6 7 9 0 1 2นั่นเองนะครับ5สูตรนี้เนาะ1 2 3 4 5เอา5สูตรนี้เนาะ ถ้ามันสามัคคีกันมาอีกเหมือนงวดที่แล้วถึงจะได้ตัวนะ ห้ามหลุดสูตรใดสูตรหนึ่งนั่นเองนะครับ ระยะเขาก็เดินยาวเนาะ เดินยาวมาแล้วอย่างน้อยนี่15งวดขึ้นไป นั่นเอง ขั้นต่ำเนาะ เพิ่งหลุดเพิ่งงวดเดียวนั่นเองนะครับ หลุดเพิ่งงวดเดียวเองเด็กหลุดพร้อมกันมัน06งวดที่แล้วเข้า91ทุกสูตรนี่นะ นั่นเอง สูตรก็โละไปเยอะแล้วเนาะ นี่ก็กาทิ้ง3สูตรนั่นเองเดินไม่สวยแล้วกาทิ้งด้วยแล้วก็ วัดดวงแล้วกาทิ้งนะถ้ามันเดินไม่สวย ถ้ามันสามัคคีคือได้ตัวนั่นเองนะครับ ชนกัน5สูตรนี้นะ งวดที่แล้วเข้า91นะ5สูตรนี้ที่คัดมา มันหลุดงวดก่อนพร้อมกันเลยพักงานพร้อมกันงวดที่แล้วเข้าพร้อมกันเนาะ วันนี้จะเข้าพร้อมกันหรือเปล่ามาดูกันนะครับ ชน5สูตรนี้ก็คือ5702ชน4สูตรตัวรองชน3สูตรชน2สูตรนั่นเองนะครับ ชน4ชน2สูตรคือตัวนี้น้อยสุดนะไม่น่ามานั่นเอง4ไม่น่ามา ล่างนะครับ เนาะ EP ก่อนนั้น EP ก่อนหน้านั้น1ไม่น่ามาล่างเนาะ EP ที่4เนาะ EP ที่5 EP ที่5นี่4ไม่น่ามาล่างมันน้อยสุดเนาะ นั่นเองนะถ้าใครชอบสีก็จัดไปนะแต่ผมคัดออกนั่นเอง ใครชอบสีก็จัดไปนะ ไม่ต้องคัดออกตามผมนะครับ5702 5702ชน5สูตรไหมอ่ะ5702 5702 5702 5702ในชน5สูตรเนาะ4ตัวเนี่ยชนกันทั้ง5สูตรนั่นเอง ถ้าเขาทำคีกันมาอีกเหมือนงวดที่แล้วนะถึงจะได้ตัวนั่นเองนะครับ5702นะ ถ้าไม่หลุดสุดได้ส่วนหนึ่งนะถึงจะได้ตัว เพราะเราวัดไปเดียวเลย เทียบชนแบบวัดดวงเลยถ้าชนเยอะสูตรนี่เท่ากับวัดดวงเลยทีเดียวนะครับ นั่นเองนะครับ และกรรมการเด่นล่างของเรา3สูตรนี้ก็ที่มาของสูตรก็ลง ให้ชมแล้วในคลิปก่อนหน้านั่นเองนะครับ เด่นล่างใช้3สูตรนี้กรรมการและ แต้มล่างใช้ เด่น3578นั่นเองนะครับ2ตัวล่างเชื่อให้ติด3569ก็จุดไว้ดังนี้นะเพื่อหาตัวเด่นเอง3569ไม่ติดผ่าน3569ติดผ่าน23578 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 23578ไม่ติดผ่าน0238 0238 0238 0238 0238 0238 0238โอเค ชน3สูตรของล่างแล้วก็เด่นล่างแล้วก็เด่นชนแต้มไป1สูตรคือ3 5 7 8ชุดไหนที่บวกกันแล้วลงท้ายด้วย3 5 7 8นั่นเอง ก็เลย3 5 7 8นี่คือ7เนาะ3 5 7 8นี่คือ5เนาะ3 5 7 8 7 3 5 7 8 3 5 7 8 3 5 7 8โอเค เพราะฉะนั้น จะได้เด่นสุด EP ก่อนหน้าก็ได้2ชุดเหมือนกันนะแต่คนละตัวกันเนาะ มีคนหน้ามันจะเป็นเลข3เนาะ EP นี้จะเป็นเลข5นั่นเอง ปึ๊บ อ้าวชุดเดียวนี่ว่า โอเค ถ้าใครมั่นใจชุดนี้ว่าจะสามัคคีกันมานะครับ5สูตรนี้แล้วก็4สูตรนี้ถ้าชน9สูตรแล้ว ก็จะเหลือ2ชุดนี้นะ52กับ50นะครับล่างนั่นเอง EP ที่4มันเป็นตัวที่3เนาะเลข3เด่นสุด ที่5เป็นเลข5เด่นสุดนะแล้วแต่ นะครับ ชอบตรงไหนก็เลือกเอาตรงนั้นนะ ถามส่วนตัวแล้วนะผมชอบเลข3นะวันนี้ล่างงวดที่แล้วชอบเลข1เข้าอยู่นั่น1แต่จัดไป6 1 7 1มันออก91กลับหัวกันฉะนั้นนะเน้น61ออก91กลับหัวเลยงวดที่แล้วนะ ไอ้ยะ วันนี้ว่ากันใหม่จะได้ตัวหรือเปล่ามาดูกันนะครับ คลิปนี้ก็เป็น EP ที่5แล้วนะครับใครไม่ทันคลิปไหนนะครับให้กดที่ชื่อช่อง สูตรหวยไทย56นะครับแตะเข้าไป กดที่ชื่อช่องหรือโปรไฟล์ช่องก็ได้สูตรหวยไทย56แล้วก็กดคำว่าวิดีโออีกหนึ่งครั้งก็จะเห็นคลิปทั้งหมดไม่ตกข่าวนะครับมีหลายสูตรให้เลือกใช้ชมกันนะครับ ชอบสูตรไหนก็เลือกใช้สูตรนั้นชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นได้ตามใจชอบเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอให้สมาชิกท่านผู้ชมทุกท่าน จงโชคดีครับ